สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกันนี่แล้วครับผม พ้อกับเชฟธาราคือเก่าครับผม มื้อนี้พาเดินขึ้นเขาเก็บเห็ดนะครับ อาทิตย์ที่แล้วนี่พาไปเก็บอีกฝั่งหนึ่ง มื้อนี้มาทางเขาฝั่งหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็เริ่มออกหลายแล้วครับ อาทิตย์ที่แล้วไปหาก็ยังบ่ทันหลายปานใด ช่วงนี้ก็เริ่มออก เห็นเริ่มออกแล้วครับผม ปกติเห็ดก็ที่ออกนี่นะครับ อยู่บนตีนเขานี่นะครับผม มันที่มีเครือเบอร์รี่นิดหน่อย เกิดอยู่นะครับ เห็ดมันสิอยู่จั่งซั้นล่ะ เดี๋ยวลองไปเบิ่ง นี่ก็พอแล้วครับ นี่ก็ดอกบ่ทันใหญ่ปานใดครับ กำลัง แต่ว่าก็ตุ้มๆ ครับ อากาศอยู่บนเขาก็เย็นหน่อยจักหน่อยนะครับ อากาศก็เย็นๆ อยู่ อุณหภูมิก็ประมาณ 7 องศาเนี่ยครับ ก็เย็นอยู่ โอ้ ดอกใหญ่แท้ โอ้โห ดอกมันใหญ่มาก เห็ดดอกมันใหญ่จริงๆ โอ้ ดอกใหญ่อีหลีครับพี่น้อง คันมันออกหลายๆ ก็เก็บม่วนนะครับ เก็บเห็ด ย่างคราวเดียวก็ได้นะ นี่ครับ จะอยู่แบบนี้นะครับผม นี่ลูกเบอร์รี่ ลูกเบอร์รี่นิดหน่อยก็เริ่มออกก็ได้ครับนี่ เดี๋ยวคันโตก็ได้เก็บเบอร์รี่ด้วยครับ นี่ก็ลูกเบอร์รี่น้อยๆ นี่ครับ เห็ดมันก็จะออกนี่ครับ ใกล้ๆ ต้นเบอร์รี่นี่นะครับ นี่ โอ้ นี่ดอกใหญ่ ดอกนี้ เดี๋ยวเบิ่งก่อน แก่บ่เนาะ คันดอกแก่ก็สิบ่เอาเด้ครับ ก็เลือกเอาที่ดอกตูมๆ แหน่จักหน่อย นี่ครับ มันก็จะอยู่ใกล้ๆ กันนี่นะครับ บ่ได้ไปอยู่ไกลเด้เห็ด อยู่ใกล้ๆ กันนะครับ โอ้ ส่ำดอกนี้ไคอยู่ครับ ดอกงามแน่ครับ ดอกงามแน่นี่ครับ ดอกงามอวบๆ มันจะอยู่บ่ไกลกันดอก มีแต่ดอกงามๆ ในช่วงนี้ ออกแล้วมีแต่ดอกงามๆ นี่ ดู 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 ดอกกำลังกินครับ ช่วงนี้ก็เก็บไว้ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าหนาว ช่วงมกราครับ หิมะตกก็ หิมะก็จะถมแถวนี้ละ